สวัสดีครับท่านผู้ชมครับก็ต้องบอกนะครับว่าใครที่เป็นคอเศรษฐกิจหรือว่าตามข้อมูลเศรษฐกิจแล้วก็ตามโครงการของภาครัฐที่จะเข้ามากระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจนั้นก็จะบอกว่าแหมส่งเสียงฮือฮาและก็จี๊ดจ๊าดเลยนะครับหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั้นไปพูดในรายการคืนความสุขให้ประชาชนเกี่ยวกับทิศทางและก็โครงการที่จะลงทุน โครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมครับแน่นอนนะครับว่าบรรยากาศณตอนนี้นั้นหลายคนรอครับว่าเม็ดเงินที่เป็นเม็ดเงินในเชิงของอภิมหาโปรเจกต์หรือขนาดใหญ่เนี่ยจะลงเมื่อไหร่จะทำอะไรจะแน่นอนแค่ไหน ตอนนี้เริ่มเห็นภาพครับเพราะฉะนั้นบรรยากาศของเศรษฐกิจโลกที่ยังดูนิ่งๆยังดูอึมครึมพอสมควรหรือที่รัฐมนตรีคลังใช้คำว่า stagnation นั้นตอนนี้สัญญาณของไทยจากการส่งสัญญาณโดยนายกรัฐมนตรีโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ชัดเจนครับว่าต้นปีหน้าการเคลื่อนเม็ดเงินขนาดใหญ่เข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนั้นน่าจะเกิดขึ้นครับเพราะว่าสิ่งที่เราจะเห็นครับในรายการที่นายกรัฐมนตรีนั้นพูดกับประชาชนในวันศุกร์ที่ผ่านมาเห็นได้ชัดว่าเรื่องเหล่านี้ถูกพูดขึ้นครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการที่จะนำเงินลงทุนนะครับประมาณ 1.2 ล้านล้านบาทเข้ามาในระบบเศรษฐกิจ นะครับในเบื้องต้นครับในปีหน้าแต่ครม.นั้นเดิมเคยอนุมัติเงินประมาณเกือบ 70,000 ล้านบาทนะครับสำหรับการลงทุนต่างๆในปี 58 แน่นอนครับว่าทางด้านรัฐมนตรีคมนาคมนั้นบอกว่าใช้เงินถึง3ล้านล้านบาทนะโดยรวมนะครับในช่วง 8 ปีข้างหน้าเนี่ย และตัวนี้จะเป็นหลักประกันครับที่ทางด้านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมที่เป็นเลขาธิการสภาพัฒน์ด้วยคือรัฐมนตรีช่วยอาคมออกมาบอกแล้วครับว่าน่าจะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นโตได้ 3.5 ถึง 4.5% รัฐมนตรีคมนาคมเลยบอกนะครับว่าเราอาจจะทำให้เห็นการนะครับเศรษฐกิจแตะถึงประมาณการขยายตัว 4.5% ในปีหน้าจากการเคลื่อนเม็ดเงินจากโครงการต่างๆครับและบางคนก็แอบคิดเลยนะครับว่าแหมการเดินทางคงสะดวกขึ้นนะเพราะพาดหัวหนังสือพิมพ์บางฉบับก็บอกเลยนะครับว่าอีก 11 เดือนนะครับเห็นกันเลยครับ จะมีการประมูลรถ3สายเชื่อมนะครับสนามบิน2สนามบินคือดอนเมืองกับสุวรรณภูมิซึ่งจะใช้เป็นสนามบินนานาชาติของไทยทั้ง2สนามบินและรถไฟฟ้าก็จะเคลื่อนตัวไปยังปริมณฑลมากขึ้นขณะเดียวกันครับแหลมฉบังคงจะเป็นจุดที่ใช้ในการเชื่อมต่อทวายในอนาคตและจะเป็นท่าเรือขนาดใหญ่ของไทยที่จะเริ่มเคลื่อนจากการขนส่งทางทะเลมาผูกพันกับการขนส่งทางรางภายในประเทศก็คือจะเป็นศูนย์การขนส่งตู้สินค้าของทางรถไฟครับ นี่คือแผนที่รัฐบาลพูดเห็นได้ชัดว่าจะทำสิ่งเหล่านี้ภาพต่อไปจะเลยนะครับว่าสิ่งที่มีการคุยกันนะครับก็คือครม.นั้นเห็นชอบเรื่องต่างๆที่กระทรวงคมนาคมเสนอในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมขนส่งของไทยในปี 58 ถึงปี 2565 ครับ 8 ปีนับจากนี้นั้นจะเน้นในด้าน 5 ด้านนะครับคือการ เชื่อมโยงเครือข่ายทางรถไฟระหว่างเมืองเชื่อมระหว่างเมืองครับทำให้เหนือจรดใต้ตะวันออกไปสู่ตะวันตกและเชื่อมประเทศเพื่อนบ้านนั้นจะเน้นทางรางมากขึ้นการขนส่งภายในนะครับกรุงเทพและปริมณฑลและจังหวัดใหญ่ๆในการที่ใช้การขนส่งสาธารณะเพื่อแก้ปัญหาการจราจรจะเน้นนะครับ แล้วก็จะเน้นโครงสร้างเครือข่ายทางถนนครับเพื่อเชื่อมกับประเทศต่างๆในเรื่องของการรับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนรับเขตเศรษฐกิจพิเศษครับและการขนส่งทางน้ำก็เน้นและจะเน้นหนักๆในเรื่องของการขนทั้งคนและสินค้าด้วยความรวดเร็วผ่านการขนส่งทางอากาศครับภาพต่อไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนั้นบอกจะใช้เม็ดเงินถึง3ล้านล้านครับ ในเรื่องทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะครับยุทธศาสตร์ทั้งหมด5ด้านที่จะเน้น8ปีข้างหน้าแต่เงิน3ล้านล้านนั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมให้สัมภาษณ์กับสื่อครับบอกว่า ทางรางใช้มากสุดครับประมาณ 1.6 ล้านล้านบาทครับนั่นหมายความว่าตอนนี้เนี่ยรางคู่นะครับทั้งขนาดที่เป็น 1.435 เมตรหรือขนาด 1 เมตรเนี่ยจะถูกพัฒนาเชื่อมโยงมากขึ้นเพราะฉะนั้นพื้นที่ที่ดินธุรกิจตามแนวรางรถไฟเนี่ยนะครับอาจจะคึกคักมากขึ้นทั้งรถไฟฟ้าและก็รถไฟธรรมดา ทางถนนครับจะใช้เงินประมาณ4แสนล้านบาทและทางอากาศนั้นจะใช้ประมาณเกือบแสนล้านบาทคือ 94,000 ล้านบาท แน่นอนครับว่าทางน้ำเนี่ยในแผนยุทธศาสตร์ของกระทรวงคมนาคมเคยบอกว่าจะใช้เงินถึง 70,000 ล้านแต่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมพูดในเบื้องต้นตอนนี้คือประมาณ 4,000 ล้านครับ ภาพที่เห็นคือถ้าผมเอาตัวเลขที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมมารวมกันเนี่ยมันจะประมาณแค่ 21,000 ล้านนะครับโทษทีฮะ 2.1 ล้านล้านบาทนะครับ แต่ว่า มีถึง3ล้านล้านแสดงว่าอาจจะมีเม็ดเงินที่ถูกพัฒนาโครงการต่างๆเพิ่มเติมขึ้นนี่คือสิ่งที่เราจะเห็นครับภาพในอนาคตภาพแรกครับภาพถัดไปจะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่จะดำเนินการคือทางด้านรถไฟ แน่นอนนะครับว่ารถไฟนั้นจะถูกพัฒนาหลายส่วนครับ ส่วนแรกเริ่มต้นเนี่ยจะพัฒนารถไฟทางคู่ จะเติมหลายเส้นทางแล้วครับรวมไปเสร็จก็10กว่าเส้นทาง นะครับ และก็จะมีลักษณะของการรถไฟทางคู่ที่เป็น Standard Gauge ก็คือเป็นภาพที่เชื่อมกับจีนให้ได้ครับ สังเกตเห็นนะครับว่าเส้นทางนั้นจะเป็น3เส้นทางครับขนาด 1.435 เมตรซึ่งจีนใช้ถ้าเป็น1เมตรที่เราใช้เนี่ยจะใช้ในอาเซียนครับแต่จีนเนี่ยจะใช้ 1.435 เมตรจะลากจากกรุงเทพไปนครราชสีมาโคราชและก็มาบตาพุดครับคือจากกรุงเทพเนี่ยเชื่อมโคราชคือเอาโคราชเชื่อมกรุงเทพ เอาโคราชเชื่อมมาบตาพุด และก็จะมีเส้นกรุงเทพระยองซึ่งเชื่อมมาบตาพุดอยู่แล้วแต่จุดสำคัญครับในการเชื่อมจีนคือการที่เอาจากโคราชนครราชสีมาไปเชื่อมที่หนองคายครับ ดังนั้นเนี่ยนี่คือภาพซึ่งแน่นอนนะครับนี่คือภาพของการพยายามที่ต่อทางคู่นะครับสร้างทางคู่แล้วก็พยายามเชื่อม Standard Gauge ที่บอกทางใต้ก็จะเชื่อมรางคู่นี้เป็นโครงการเดิมนะครับที่จะให้ทางใต้เนี่ยขนได้เร็วขึ้นนะครับทางเหนือเนี่ยก็พยายามที่จะเชื่อมเชียงรายให้ได้นะครับแต่ตอนนี้อาจจะยังไม่ได้เชื่อมเต็มที่แต่เส้นหลักที่เน้นคือหนองคายครับเพื่อจะเชื่อมจีนลงมาทางโคราชเข้ากรุงเทพและไปที่แหลมฉบังเพื่อออกทางทะเลครับ แน่นอนครับว่ายังมีแผนการ8ปีเนี่ยเราก็อาจจะเห็นรถไฟความเร็วสูงซึ่งคงต้องดูการพัฒนาต่อเนื่องว่าจะลากมาจากเชียงรายที่เชียงแสนนะครับท่าเรือเชียงแสนหรือว่าเชียงของที่เป็นด่านมากแค่ไหนนั่นคือสิ่งที่จะต้องตามครับแต่หลักๆเป็นหลักประกันที่ชี้เห็นว่าจะลงทุนทางรางมากขนาดนี้เชื่อมระหว่างเมืองครับภาพต่อไปจะเห็นครับคือภาพของการขนส่งคนในบริเวณสาธารณะบอกชัดเจนนะครับว่าจะเริ่มให้เห็นภาพชัดเจนคือสายสีม่วงบางใหญ่บางซื่อปี 2560 ครับ สายสีน้ำเงินนะครับบางซื่อท่าพระหัวลำโพงบางแคและสายสีแดงคือบางซื่อรังสิตจะเสร็จภายในปี 62 และก็สายสีเขียวครับแบริ่งสมุทรปราการนั้นจะเสร็จภายในปี 63 และ แนวอื่นอีก 7 แนวนะครับก็จะพยายามทำให้เสร็จสิ้นภายในปี 2564 เห็นภาพแบบนี้เราจะเห็นเส้นเลยนะครับสายสีม่วงเดินทางไปเนี่ยครับสายสีน้ำเงินนะฮะตลอดจนสายสีแดง พื้นที่การคมนาคมขนส่งโดยสาธารณะนั้นอีกประมาณ 3 ปีจะเริ่มต้นเห็นผลครับ จะเริ่มต้นมีการเดินทางได้รวดเร็วขึ้นประหยัดการใช้น้ำมันประหยัดการใช้พลังงานทำให้รถไม่ติดและทำให้อสังหาริมทรัพย์นั้นมีความโดดเด่นและคึกคักซึ่งจะเห็นจุดเชื่อมที่สำคัญบางซื่อครับเพราะจะเห็นเลยนะครับว่าคอนโดมิเนียมหรือว่าธุรกิจต่างๆก็จะเริ่มคึกคักเริ่มจะตอบสนองแนวทางที่รัฐเน้นว่าภายในอีก 3-5 ปีข้างหน้าจะเน้นให้การขนส่งนะครับรถไฟฟ้าสาธารณะนั้นโดดเด่นขึ้นภาพถัดมาครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเชื่อมโยงทางถนนครับทางหลวงบอกเลยนะครับบอกว่าขยายช่องทางครับ ทุกภาคนะครับและพัฒนาให้เชื่อมโยงกับประเทศต่างๆนะครับและก็เร่งก่อสร้างให้เสร็จภายในปี 2560 ครับคือนับจากนี้ปี 58 59 60 เนี่ยการลงทุนการใช้เงินจะเยอะครับเพราะสังเกตเห็นครับหลายโครงการนั้นต้องการให้เสร็จภายในปี 2560 นี่คือถนนครับที่จะพยายามเชื่อมทั้งประเทศพยายามขึงทั้งประเทศนะครับภาพถัดมา จะเป็นในเรื่องของทางด้านทางน้ำ ซึ่งทางน้ำเนี่ย คมนาคมอาจจะยังไม่ได้พูดหรือไม่ได้เน้นมากแต่ตามแผนการนะครับจะตั้งแต่พัฒนาท่าเรือแหลมฉบังนี่คือจุดใหญ่ที่เริ่มต้นครับจะพยายามทำแหลมฉบังเนี่ยนะครับ ให้รองรับเรือได้มากขึ้น และก็จะทำให้เป็นศูนย์การขนส่งนะครับตู้รถสินค้าของรถไฟเนี่ยครับให้เสร็จภายในปี 60 เห็นไหมฮะ 58 59 60 3 ปีเนี่ยจะมีการลงทุนอัดเงินเข้าไปเยอะมาก และที่สำคัญก็คือจะพยายามสร้างการขนส่งทางน้ำขุดลอกนะครับบริเวณคลองต่างๆให้การขนส่งทางน้ำมีประสิทธิภาพมากขึ้นนี่คือพื้นที่ต่างๆแล้วครับที่จะมีการขึงการขนส่งตามชายฝั่งนะครับในอ่าวไทยการขนส่งระหว่างประเทศหรือการใช้ทางตะวันตกปากบาราเชื่อมโยงกับระนองต่างๆมากขึ้นนี่คงจะต้องตามครับว่าทางน้ำจะเป็นอย่างไรต่อไป นะครับภาพถัดมาครับ ที่จะเห็นนะฮะหลังจากการขนส่งทางน้ำใช้แม่น้ำเจ้าพระยาแม่น้ำป่าสักมากขึ้นแล้วเนี่ยการขนส่งที่จะเร็วอันนี้คือการขนส่งทางอากาศครับจะมีการเน้นเลยนะครับว่าจะพัฒนาสุวรรณภูมิให้รองรับคนได้มากขึ้น พัฒนาดอนเมืองพัฒนาภูเก็ตครับที่เป็นท่าอากาศยานที่รับนักท่องเที่ยวจำนวนมหาศาลนะครับเกือบ 8-9 ล้านคนในแต่ละปีและนี่คือสนามบินที่มีการเปิดจะมีการทำให้ทั้งประเทศมีสนามบินมากขึ้นครับ การพัฒนาสนามบินหลักๆนะครับแม่สอดนะครับหรือว่าทางด้านนะฮะหาดใหญ่มากขึ้นหรือทางด้านจังหวัดต่างๆนะครับเช่นตราดสระแก้วนะครับหรือว่าทางด้านมุกดาหารนี่คือสิ่งที่พยายามเชื่อมการขนส่งคนขนส่งสินค้าให้นักธุรกิจได้เดินทางไปอย่างรวดเร็ว เม็ดเงินตรงนี้จะถูกใช้ครับภาพต่อมาครับ จะเห็นเลยนะครับว่าสิ่งที่ไทยพยายามทำคือการเชื่อมโยงการขนส่งตามภาพที่ ลุ่มแม่น้ำโขงอยากเห็นใช้ไทยเป็นแกนกลางในการเชื่อมโยงถนนหนทางกับประเทศเพื่อนบ้าน และสิ่งที่ไทยขึงไว้อีกจุดหนึ่งคือพื้นที่เขตเศรษฐกิจพิเศษครับตาก นะครับหรือว่าทางด้านสตูลสงขลา ปรังเบซาทางใต้ นะฮะอรัญประเทศสระแก้วนะครับและก็ทางด้านตราดที่คลองลึกและก็ทางด้านมุกดาหาร และปีหน้าก็อาจจะมีพื้นที่อีกนะครับเช่นเชียงรายอะไรต่างๆนั้นจะสังเกตเห็นครับว่าสิ่งที่ไทยพยายามทำคือการเชื่อมถนนหนทางการคมนาคมขนส่งทั้งทางบกทางอากาศและก็ทางน้ำเพื่อทำให้ไทยนั้นเป็นจุดเชื่อมโยงสำคัญในประเทศในลุ่มแม่น้ำโขงหรือใน AEC และนี่คือแต้มต่อที่สำคัญครับที่ชี้เห็นว่าการมาลงทุนในไทยนั้นคือสิ่งที่นานาชาติควรจะมาลงเพราะเรากำลังมีการลงทุนขนาดใหญ่เกิดขึ้นภายใน 3-5 ปีถึง 8 ปีเศรษฐกิจไทยจะเติบโตโดยมีเม็ดเงินเข้าไปเติบโตนะครับเข้าไปหนุนให้เศรษฐกิจนั้นโตได้ 4-5% ได้อย่างง่ายๆและเมื่อการคมนาคมขนส่งของไทยคล่องตัวและเรียบร้อยดีแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเชื่อมโยงกันนานาชาติกับประเทศในแถบลุ่มแม่น้ำโขงและประเทศในอาเซียนได้ง่ายขึ้นไทยมีเสน่ห์ในเรื่องของการเข้ามาลงทุนส่งเสริมด้านการลงทุนการค้าการบริการและโลจิสติกส์ นี่คือเสน่ห์ของไทยครับและนี่คือพลังสำคัญที่ทำให้ไทยนั้นเหมือนกับดูมีหลักประกันที่สำคัญว่าถ้าเราใช้เงินอย่างคุ้มค่า ตามแผนเป็นรูปธรรมไม่คอร์รัปชันโปร่งใสเราจะมีสาธารณูปโภคสาธารณูปการโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่จะทำให้เศรษฐกิจไทยนั้นเติบโตได้อย่างโดดเด่นในอนาคตและก็ทำให้ประเทศไทยมีขีดความสามารถในการแข่งขันได้ดีขึ้นครับและนี่คือภาพที่เรากำลังรอนะครับว่าเม็ดเงินเหล่านี้โครงการดีๆเหล่านี้เราจะเห็นกระตุกกระตุ้นเศรษฐกิจเมื่อไหร่อย่างเป็นรูปธรรมและโครงการเหล่านี้นั้นนะครับจะสร้างงานสร้างรายได้กับประเทศได้มากแค่ไหนต้องตามครับและคงจะมาพูดคุยเมื่อสถานการณ์ต่างๆนั้นเริ่มตอกเสาเข็มถึงโครงการต่างๆแต่ภาพในอนาคตนั้นดูสดใสครับ